สี่บอกว่าตบจัดไปสิครับผม เดี๋ยวรอเพลงเดี๋ยวรอเพลงท่อนกลางเดี๋ยวตบให้ ต้องรอสัญญาณ สิน สิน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  อ๋อชื่อสินเนาะหวัดดีสินครับมาชื่อสี่เนาะหวัดดีสินครับผม เตรียมตัว เตรียมตัว 3 2 1 20 ทีรัวๆไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20รู้เรื่องนะ รู้เรื่องนะ user นะ <laughs> รู้เรื่อง เย็ดเค บานเลยอีก5เซ็กซี่ ก็เป็น10เป็น10อีก10นะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ย หน้าเราจะบวมวันนี้ไหมเนี่ย ได้ หวัดดีครับผม เอาเลยเว้ยสินขึ้นที่5เลยเว้ยเฮ้ย หวัดดีครับผมหน้าแดงละ ยังไม่แดงหน้าด้านหน้าด้านอยู่ อยากได้สักแบบว่า50ปรบมืออย่างเงี้ย จะตบให้หนำใจเลยครับผม ขอบคุณอีก5เซ็กซี่จากสินนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีกับ user ที่เข้ามาใหม่ทุกคนนะครับผม ตบจูบเหรอครับได้นะครับผมตบจูบก็ได้นะนะเจ๊ สินเอาเฟซพี่ไหมสองแหวน สองแหวนเอาเฟซพี่ไปเลย เน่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  add พี่มายังครับ พี่ไม่เห็นเน่เน่ขึ้นเลย ชัยวัฒน์ปาลี โอเคเดี๋ยวดูแป๊บนะ อ๋อนี่ไงขึ้นละ โอเครับแล้วครับผม รับแล้วนะ สวัสดีครับสวัสดีกับน้ำตาลด้วยใช่แบ็คพิงจ้าไก่จ๋า
너무
1 2 1 2 1 2 เป็ด
그 눈빛이
ไปมอบผู้ชายต่อ
붐
มาอีก10อมยิ้มครับผมจากสินครับผม ขอบคุณจ้า
이 밤에도
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10รู้เรื่องนะครับผมรู้เรื่องนะ
모든 남자들 이 날 대부분이 날 가질 많은 걸 원치 않아
แอดบ้างได้ไหม ถ้าอยากให้รับแอดนี่ส่งมา2แหวนจ้า
So hot 내가 어쩔 줄 모르게
ถ้าแอดอะแอดได้แต่ไม่รับ พี่ยีนจัดกี่โมงพี่ยีนจะจัดอีกที2 ทุ่มครับผมอยาก add เหรอ สินถ้าสินอยาก add ส่งมา1แหวนพอ สำหรับสินคนเดียวพี่ขอแหวนเดียวพอเพราะสินส่งเยอะละโอเคปะ แหวนเดียวเดี๋ยวให้เดี๋ยวไม่ถามสิน มึงชื่อสินเหรอฟุก <laughs> โอเคจัดไปตามนั้นครับผม1แหวน add รับ add เฟซสิน add พี่มาหน่อย add พี่มาหน่อยเดี๋ยวพี่รับแล้วบอกด้วยว่าชื่อเฟซอะไร
Hold up. 아무 말 하지 마.
หน้าไม่แดงไม่ให้ไม่รู้ไปใช่
지금 나를
มาแล้วไปอาบน้ำมาอ๋อโอเคครับออน นี่ชื่อเฟซเรานะ user ทุกคนก็ add ไปได้นะครับผมใครอยาก add ได้นะแต่ถ้าอยากให้รับ add 2แหวนครับผม
언제나 는 salad 도도워진 난
เฟซคุณชายฟุกไม่ add อะ ถ้าอยากให้เรา add ก็ส่งมา2แหวน
맘 조금은 내 good boy 이젠 checkmate 게임은
<laughs> ขอบคุณที่ชมครับผม
안아줘도 세게
เฮ้ย user
하기 전에 내가
ใครอยู่ทีมเราบ้าง ใครอยู่ทีม BJ ก๊อกน้ำบ้างครับผมมีคนด่าเราเว้ย มีคนด่าเราเว้ย ใครอยู่ทีมเรา ถล่มครับผม ถล่มเลย จัดไป ถล่มหน้าแชทครับผม
바람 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 휘바라바라바라밤
add ยังสิน add ยังครับผม
바람 바람
ขอชื่อเฟซอีกรอบนึง
This beat got me feeling like 바람처럼 스쳐가는 흔한
นี่ไงชื่อเฟซชัยวัฒน์ปาลีนะครับผม
많은 말은 필요 없어 지금 너의 곁에 나를 데려가줘. Make 'em whistle like a missile.
บอม user Q2 อยากดังอ่ะ
Blow up,
Q2 อยากดังเว้ย
Like a missile. Bomb, bomb.
จัดให้หน่อยดิสักดอกสองดอกแป้งโกะ ทุกคนเลยใครก็ได้ จัดให้สักดอกแบบเจ็บเจียบดิ add ยัง user มีดอกไม้ขอดอกไม้นะครับผมดอกไม้มาหน้าห้องหน่อยเร็ว ขอบคุณหนึ่งแมวจาก การ์ตูนครับผม <laughs> แอดแล้วเหรอชื่ออะไร ศีลชื่ออะไรครับผมชื่อวรกิจเอ้ยชื่อวรวิทย์ปะ พี่ดังแล้วนะเนี่ยจริงเหรอ ดีครับดีครับวิวใช่โอเครับ add รับ add แล้วนะ มั้ง เห็นไหม user มันด่าเราอีกแล้ว ชื่อน้ำครับผมชื่อน้ำ ขอบคุณหนึ่งแมวจากการ์ตูนครับผม หนึ่งแมวทำอะไรอ่ะการ์ตูน อ๋อเสียงแหบ2 นาที เสียงแหบเหรอ <coughs> ได้เสียงแหบ เสียงแหบเสียงแหลมนะเสียงแหลม สวัสดีครับผมแหลมยังแหลมยัง แหลมยัง แหลม2 นาทียัง การ์ตูนแหลมยัง หรือว่ายังไม่แหลมวะ ใครได้ยินเสียงเราบ้าง หวัดดีหวัดดีทุกคนครับผมหวัดดีครับ ได้ยินได้ยินเสียงแหลมไหม เสียงแหลมหรือยัง อุ้ย for you คือไปพิมพ์ให้ถูกไป ยังไม่แหลมเหรอ ยังเสียงปกติเหรอ พี่เอาขึ้นคิวเอง ทำไงให้มันแหลมวะลืมหนึ่งแมวทำอะไรหนึ่งแมวนี่เสียงแหลมครับผมเสียงแหบ เสียงแหบจัดรายการ2 นาที เอาไหมเอาไหม หรือว่าจะให้ตบเอา จะให้ตบหรือว่าจะให้เสียงแหลมว่ามา สวัสดีค่ะสวัสดีตบเหรออ้าวตบแทน ได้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 ตบก็ตบ user เรามาโหวตกันไหมว่าจะประเด็นคือกดผิดอ๋อ หนึ่งแมวนี่ตบกี่10 ทีใช่ไหม10 ทีหรือ20 ทีวะ20 ทีเนาะ เออ เออ20 ที20 ที ด่าต่อไปเถอะเขาแค่เรียกร้องความสนใจปล่อยมันปล่อยมัน20 ทีนะ ปล่อยปล่อยมันปล่อยมัน จะให้เตะออกห้องมา user สวัสดีกับ1993ครับผมสวัสดีครับ ให้เตะไหม เตะแม่งโอเคได้ได้ได้เตะเตะกี่นาทีดี ยาวๆไปแล้วกัน99 ชั่วโมงไปเลยอ้าวออกเฉย ไม่ทันเตะออกซะละ กรรม โอ้ไม่มันเลยอะ ไม่แน่ใช่แน่เจอไม่ใจเลยใช่20 ทีนะ การ์ตูนจ๋า20 ทีนะ จัดไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20รู้เรื่องนะ